อันนี้ไม่รู้มันยังไงมั่งอ่ะเดี๋ยวผมแชร์ก่อนแชร์ไปที่ Facebook ก็ อัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดี วันอังคารนะครับที่ 26 ตุลาคมพ.ศ. 2564 นะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา กี่โมงแล้วเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เป็นเวลา 11:16 น.อันนี้ก็ผมกำลังจะขับรถไปบางเลนเพื่อ มีคุณน้าเขาบอกผมว่า ให้ไปดู อะไรนะโป๊ยเซียนมาขาย ก็เลยว่าจะไป แวะไปดูแป๊บหนึ่งนะครับก็เผื่อจะไปซื้อมาขายด้วยแหละ แล้วก็อุ๊ยอะไรเนี่ย แล้วก็ จะไปดูชวนชมด้วยแหละนะครับก็พอดีว่า ตอมันครบละก็จะแวะไปเอาหน่อย นะครับก็วันนี้จะมามันจะเด้งๆหน่อยนะครับเพราะว่ารถมันเป็น4ล้อใหญ่มันเป็นแหนบหน้าแหนบหลังเลยมันใหญ่ ก็ ไม่ลงตัวแฮะ <laughs> ก็จะมาแจ้งท่านลูกค้าว่ากรณีไม้ส่งฟรี นะครับกรณีไม้ส่งฟรีครับที่ส่งฟรีก็จะเป็นการส่งให้บริษัทขนส่งนิ่มเอ็กเพรสในการขนส่งนะครับ บริษัทอื่นอย่างไปรษณีย์ไทยหรือ J&T เนี่ยผมก็จะขอค่าส่งเพิ่ม นะครับก็ไม่เกิน50 บาทหรอกผมขอนะก็ประมาณ50 บาทนะครับเพราะว่า J&T กับไปรษณีย์ไทยมันแพงนะครับผมคุยไปขับรถไปดีกว่าเพราะว่า มันจะได้เขาเรียกอะไรอ่ะมันจะได้แบบเป็นการประหยัดเวลาไปด้วยเพราะว่าถ้าจอดรถคุยแล้วมันก็เดี๋ยวมันก็จะทำให้เสียเวลาเพราะว่านี่มันก็ 11 โมงเข้าไปแล้ว นะครับก็นี่เข้าด่านเก็บตังค์ ทางพระประแดงนะครับก็จะขึ้นไปลงวงแหวนพระราม 2นะครับก็แล้วก็จะวิ่งออกไปนู่นเลยบางเลน นะครับ กรณี ต้องแจ้งลูกค้าให้ละเอียดหน่อยเพราะว่าลูกค้าบางคนไม่เข้าใจส่งฟรีนี่คือส่งให้แต่เฉพาะนิ่มเอ็กเพรสนะครับพื้นที่อย่างภาคใต้อย่างเงี้ยตรงไหนไม่มีปัญหาเรื่องขนส่งช้าผมก็จะส่งนิ่มเอ็กเพรสส่งฟรีนะครับแต่ตรงไหนมีปัญหาขนส่งช้าเนี่ยผมก็จะขอเก็บค่าขนส่งเป็นการส่ง EMS ทางไปรษณีย์ก็50 บาทเท่านั้นนะครับ50 บาทที่เหลือผมออกเองนะครับแล้วก็ทางลพบุรีนะครับ แล้วก็อะไรนะลพบุรี ลำพูนลำปางแม่ฮ่องสอนใช่ไหมตอนนี้มันมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมมาอยู่มั้งก็คือไปส่งทุกทีก็จะมีการล่าช้า4 วัน 5 วันเนี่ยผมก็จะขอส่ง เป็น EMS ไปรษณีย์ก็ขอค่าส่ง50 บาทนะครับ แล้วก็ไม้เหมาเมื่อเช้า10 ต้น 1,500 ครับไม้แฟนซีอ่ะที่ผมลงไว้3 ชุดอ่ะตอนนี้ลูกค้าเอาไปแล้ว2 ชุด ก็เหลืออีก1 ชุดนะครับใครที่ต้องการนอกเหนือจากเนี้ยผมก็จะคัดให้แบบนั้นแหละแบบนั้นใหญ่ๆสวยๆเลยนะครับก็ไม่ต้องกังวลครับบางโตจะดูให้ที่มัน ดีที่สุดอ่ะที่บางโตสามารถคัดให้ได้ตอนนั้นนะครับก็คือว่ามันก็จะดูให้ดีๆสวยๆแหละ นะครับ แล้วก็เรื่องอะไรอีกเรื่องนึงล่ะเรื่องไม้ใหญ่นะครับไซส์กระถาง2 ปี๊บก็ยังมีอยู่นะครับรอบนี้ก็จะเป็นส่งฟรี นะครับส่งฟรีโดยนิ่มเอ็กเพรสนะครับนิ่มเอ็กเพรสนะครับ ก็จะเป็นส่งฟรียี่ห้ออื่นส่งขนส่งอย่างอื่นก็เก็บตังค่าส่ง50 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ แหม่มีหลายเรื่องนะบางทีนึกไม่ออกเนี่ยตะกี้คิดออกเรื่องลูกค้า แบบว่าอ้าวไหนบอกส่งฟรี เฉพาะนิ่มเอ็กเพรสครับผมก็แต่ผมก็มั่นใจว่าผมบอกไปในการ ลงคลิปทุกครั้งนะครับ แล้วก็ลงคลิปทุกครั้งเนี่ยถ้าลูกค้าก็รบกวนกดถูกใจนะครับกดถูกใจกดมือกดถูกใจ กดติดตามนะครับกดเนี่ยใน YouTube ไงแล้วกด Subscribe ให้ผมหน่อย แล้วก็กดติดตามให้ผมนิดนึงแล้วก็ในเฟซในไลน์ก็กดถูกใจกดแชร์ให้ผมนิดนึงลูกค้าจะได้เห็นมากขึ้นเพราะว่ามันจะได้ทำให้ผมมาค้าขายได้มากขึ้นนะครับ กรณีหมวกนะครับหมวกก็ขายไปได้3 ใบแล้วผมก็ไม่เร่งรัดอะไรท่านลูกค้าหรอกแต่ว่าเชิญชวน มาช่วยกันทำบุญนะครับเพราะว่าจะได้เป็นอาหารทางจิตใจแล้วก็ ทำให้จิตใจเราชุ่มชื้นแล้วก็มีความสุขนะครับความสุขทางใจนี่มันแบบ มันต้องหาไว้อะแล้วก็อาหารทางจิตใจนี่มันก็ต้องหาไว้โอ้รถติด นะครับ ไม่งั้นมันเราก็เหมือน กินข้าวแล้วไม่ได้กินน้ำอ่ะมันอิ่มก็จริงแต่มันฝืดคอนะครับก็ไหนแล้วก็คือเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็หาความสุขทางกายแล้วก็หาความสุขทางใจด้วยครับตายไปแล้วเนี่ยพอร่างกายเราเป็นอมตะ นะครับวิญญาณเราเป็นอมตะวิญญาณเราไม่มีดับสูญแต่ร่างกายเราต้องพังตามความ ตามสัจธรรมบนโลกใบนี้นะแต่วิญญาณเรามันเป็นอมตะเพราะฉะนั้น จะมีความเชื่อเรื่องภพชาติเรื่องอะไรตามความเชื่อของใครก็แล้วแต่แต่ว่าพอตายไปแล้วเนี่ย วิญญาณเราไม่ได้ตายด้วยเพราะฉะนั้นเราหาอาหารทางวิญญาณเราหาอาหารทางจิตใจด้วยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีรายละเอียดอะไรเยอะแยะหรอกเพราะว่าขับรถอยู่ แล้วก็ใครที่จะมาที่ร้านนะครับที่ร้านก็เปิด 3 โมงเย็นปิด 3 ทุ่ม นะครับ ก็ฝากถ้าลูกค้าที่จะมาถึงที่ร้านก็จะเปิด 3 โมงเย็นนะครับปิด 3 ทุ่มก็ บางคนมาเย็นดีกว่าครับเพราะว่าแดดไม่แรงแล้วผมมีไฟมีสปอตไลท์มีโซลาร์เซลล์ฉายต้นไม้ไม่ต้องกลัวว่ามากลางคืนมาเย็นมากลางคืนแล้วจะไม่เห็นต้นไม้ชัดเจนครับตอนกลางวันมันร้อนมากผมก็เกรงใจลูกค้ามาเดินเลือกต้นไม้เหงื่อโซมเลยมีอยู่คนมีอยู่ท่านหนึ่งเกือบเป็นลม อ๋อเพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่แบบมันร้อนมากไง มันร้อนมากมันก็เลยแบบโอ้ย อ๋อเราขับช้าไปหรือไง18ล้อเบียดออกก็ต้องให้เขาเบียดไปนะครับ ก็ตามนั้นนะครับตามนั้น ไม่เป็นไร เพราะว่าเราขับรถใหญ่เนาะมันก็กระเด้งกระเด้งอ่ะผมครั้งแรกในชีวิตที่ผมมาขับ4ล้อใหญ่ที่มันเป็นแหนบหน้าแหนบหลังนะมันก็จะขับแล้วมันจะโอ้โหเหมือนเราขี่ม้าจริงๆนะกระเด้ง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  ก็ มีเรื่องอะไรจะนำเสนออีกล่ะ มันไม่มีอะไรเนาะก็มีเรื่องไอ้เรื่องขนส่งเนี่ยแหละสำคัญเรื่องขนส่งแล้วก็ต้นไม้เนี่ย ต้นไม้เนี่ย ส่งไปนี่จะถอนส่งนะครับ จะถอนส่งนะครับแล้วก็ กรณีส่งฟรีก็จะถอนส่งปัดดินออก ให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็เพื่อลดน้ำหนักแหละนะครับเพื่อลดน้ำหนักเพราะว่าพอน้ำหนักมากปริมาตรมันก็สูง น้ำหนักมากไม่มากน้ำหนักเยอะเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งละยิ่งต้นไม้ต้นสูงกิ่งก้านใบใหญ่เราใส่กล่องใหญ่ขึ้นพอมันมาวัดกว้างคูณยาวคูณสูงเป็นปริมาตรแล้วบวกน้ำหนักเนี่ยค่าส่งมันจะดีขึ้นเลยนะครับ ค่าส่งมันดีขึ้น ถ้า น้ำหนัก3โลแต่ค่าส่งประมาณ50เซน40เซนค่าส่งมันไม่เกิน100แต่พอ3โล ปริมาตรกล่องความสูงประมาณ50เซนหรือ60เซนค่าส่งมันโดดไปที่100เกือบ200เลยนะครับก็คือเขาจะเอาปริมาตรเป็นหลักด้วย นะครับบางคนเอ๊ะทำไมต้นไม้ฉัน กิ่งก้านไม่ยาวเลยนะครับทำไมรอบนี้ถูกทำไมรอบที่ทำไมรอบนี้ถูกทำไมรอบที่แล้วแพงนะครับก็อยากให้ทำความเข้าใจบางทีรอบบางรอบไปเนี่ยต้นไม้มันต้นสูงสูงใหญ่น้ำหนักเท่ากันก็จริงแต่ต้นไม้มันสูงใหญ่พุ่มใหญ่เราก็ต้องใช้กล่องใหญ่เพราะกล่องใหญ่ปุ๊บปริมาตรมันจะมากกว่า นะครับปริมาตรมันจะมากกว่าราคามันจะโดดเลยราคามันจะต่างกัน จากไม่ถึง100กลายเป็นเกือบ200เลยนะครับแต่ถ้าต้นไม้กิ่งสั้น ถึงน้ำหนักเท่ากันนะครับเราก็ทำกล่องให้เล็กลงปริมาตรมันจะน้อยกว่า ราคามันก็จะถูกกว่าเพราะฉะนั้น มันในแต่ละรอบเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับขนส่งที่เขาจะวัด กว้างคูณยาวคูณสูงเพราะขนส่งของผมวัดกว้างคูณยาวคูณสูงด้วยเพราะฉะนั้น ยิ่งกล่องใหญ่แต่บางทีกล่องใหญ่ไม่มีอะไรกิ่งมันยาวนะแม่กล่องสูง กิ่งมันยาวอย่างเงี้ยเอ๊ะทำไมมันแพงกิ่งมันยาวเขาจะวัดเป็นปริมาตรกว้างคูณยาวคูณสูงแล้วก็มาคูณ แล้วก็มาบวกกับน้ำหนักแล้วก็จะออกเป็นค่าขนส่งนะครับ ก็จะมีความแตกต่าง แล้วก็ไม้ที่ยังมีอยู่ตอนนี้ก็นั่นแหละครับตามในคลิปเมื่อเช้าเลยวันนี้จะมาบอกเรื่องการขนส่งเฉยๆว่าประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากหรอกก็แค่แบบอยากคุยด้วย ขับรถไปวันนี้ก็ฟื้นละฟื้นจากเมื่อวานโอ้เมื่อคืนกินยานอนกลับถึงบ้าน4 ทุ่ม ไม่ได้อาบน้ำเลย <laughs> กินยาแล้วก็นอนเลยตื่นมาตอนเช้าโอดีขึ้นหน่อยร่างกายแต่ก็ยังต้องกินยาประกบไว้อยู่เพราะว่าต้องทำงาน ก็ต้องเดินทางไปนู่นมานี่อย่างเงี้ยได้วัคซีน2 เข็มแล้วครับ ใครที่จะพาผมไปเที่ยวรอบโลกผมไปได้หมดเลยทีเนี้ยแต่ผมไม่มีตังค์ไปนะตังค์ผมน้อยบอกไม่มีตังค์ไม่ได้ตังค์ผมน้อยก็ถ้าลูกค้าออกตังค์ให้ผมด้วยแล้วกันผมไปเที่ยวจะไปไหนนี่บอกได้เลย ไปไหนไปด้วยช่วย2 บาท ผมช่วย200ก็ได้อ่ะช่วย2 บาทเดี๋ยวจะบอกโอ้ยบัตโต แหมช่วย200ช่วยสักเยอะกว่านั้นก็ได้ครับแต่ออกค่าตั๋วออกค่าอะไรให้ผมนะผมไปหมดอ่ะ นะครับก็ถ้าว่างเว้นจากงานแล้วแต่ตอนนี้งานมันงานเยอะเพราะว่าต้องเร่งงานเพราะว่ามีรายจ่ายเยอะนะครับ ก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรหรอกครับมีตังค์เท่าไหร่ก็เนี่ยพอมีตังค์หน่อยก็เนี่ย หาขยับขยายละไปหาซื้อต้นไม้เพิ่มละไปนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยครับพอจะมีตังค์เก็บสักนิดสักหน่อยผมก็ไปละ เพราะผมจะไม่เก็บตังค์ ผมจะขยายไปเรื่อยอันนี้ผมพูดจากใจเลยเพราะการเก็บตังค์มันก็การเหมือนการเก็บกระดาษไว้แล้วก็รอปลวกมากินแล้วก็การเก็บตังค์มันคือ คุณค่าเขาเรียกอะไรอ่ะคุณค่า อัตราแลกเปลี่ยนมันจะน้อยลงนะครับ เก็บเป็นเงินเนี่ย พออัตราแลกเปลี่ยนอย่างเราเก็บเงินไว้100เมื่อ10 ปีที่แล้วอ่ะ มาถึงทุกวันเนี่ย มันก็ยัง100สมมติเราเก็บไว้10 ปีที่แล้วเราเก็บตังค์100มาถึงวันเนี้ย เราก็มีตังค์เก็บ100นะแต่มูลค่าที่มันเอาไปใช้อ่ะมันน้อยลงเพราะนั้นผมไม่เก็บผมจะเอาเงินอ่ะไปเพิ่มมูลค่าการเพิ่มมูลค่าของผมก็คือการซื้อต้นไม้มาเลี้ยง เพื่อทำการเพิ่มมูลค่าผมจะไม่เก็บตังค์ มีคนบอกผมว่าโอ๊ยบางเก็บตังค์นะนู่นนี่เนี่ย ผมเก็บเฉพาะที่ผมจะไว้ใช้สำหรับฉุกเฉินหรือ อะไรเขาเรียกอะไรเจ็บไข้ได้ป่วย แต่ผมจะเอาเงินไปเพิ่มมูลค่าไม่ได้เอาเงินไปต่อเงินนะผมทำธุรกิจทางเงินต่อเงินไม่เป็น ผมก็จะเอาเงินไปเพิ่มมูลค่าอย่างไปซื้อต้นไม้มาเนี่ยมาเลี้ยงมาขาย นะครับเพราะว่ามันจะเป็นการเพิ่มมูลค่าและทำให้ธุรกิจทำให้ร้านต้นไม้ของผมมาเดินต่อไปได้ นะครับผมจะไม่แบบ หาเงินได้100แล้วเก็บหาเงินได้100แล้วเก็บมันเป็นสำหรับผมมันคือการลงทุนที่ผิดการลงทุนที่ไม่ใช่มันเป็นความคิดสมัยโบราณที่แบบว่าโอ๊ยทำงานได้เงินเก็บตังค์ทำงานแล้วเก็บตังค์เพื่อจะได้นู่นได้นี่ ยุคนี้สมัยนี้ถ้าคุณจะเก็บตังค์เพื่อไปซื้อนู่นนี่นั่น มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยอย่างตอนนี้ถ้าคุณจะเก็บตังค์ซื้อรถสักคัน มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยคุณทำให้ตายคุณยังไม่ได้รถสักคันเลย เพราะว่ารายจ่ายคนมันรอบตัวเพราะนั้น ก็ซื้อรถเลยแล้วก็ผ่อนเอานะครับอย่างคุณจะเก็บตังค์ซื้อบ้านสักหลังเนี่ยคุณเก็บทั้งชีวิตน่ะ ด้วยการทำงานคุณทั้งชีวิตถ้าคุณไม่มีกิจการใหญ่โตไม่มีอะไรคุณจะเก็บตังค์ซื้อบ้านสักหลังมันเป็นไปไม่ได้เลยคุณก็ต้องหาเงินไปดาวน์บ้านแล้วคุณต้องผ่อนเป็นหนี้เป็นล้าน เพราะนั้นการเก็บเงิน มันก็จำเป็นแต่ว่าการเก็บเงินมันก็ต้องมี limit ไม่ใช่อะไรหน่อยก็จะเก็บเงินเพื่อให้ได้นั่นได้นี่ เป็นไปได้ยากแล้วเราจะไม่โตเพราะอะไรเพราะการเก็บเงินมันไม่ทำให้กิจการโตขึ้น มันเป็นแค่ทำให้ เรา มีเขาเรียกอะไรมีทุนสำรองแต่ทุนสำรองพอตอนเอามาใช้คุณเก็บเงินวันละ100ปีหนึ่ง365วันได้ 360,000อ่ะใช่ไหม ลงทุนอะไรอ่ะลงทุนทำธุรกิจแป๊บเดียวก็หมดแล้วแล้วคุณและค่าของเงินมันลดลงทุกวัน ค่าของเงินมันลดลงทุกวันอ่ะถ้าคุณเก็บตังค์วันละ100ได้เงินมาซื้อทองไปเก็งกำไรอ่ะอันนั้นได้นะครับแต่ว่าคุณจะไม่ได้ใช้อะไรหรือเปล่าคุณจะเก็งกำไรแล้วมันจะได้กำไรคุ้มหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง นั่นแหละครับก็จะมีผลตรงนั้นนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรก็วิ่งบนทางด่วนรถติดแล้วนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะ ไปดูถ้ามันสวยโป๊ยเซียนมันสวย โป๊ยเซียนมันสวยผมก็จะเอามาขายเลยแต่ถ้ามันไม่สวยมันไม่ตรงอย่างที่ใจผมต้องการผมก็เอามาเลี้ยงต่อเพราะว่าเป็นการรับปากกันไว้แล้วว่า ได้เลยครับคุณน้าเดี๋ยวผมจะไปดูผมจะไปเอาผมจะไปซื้อเลยแหละผมจะไปเอานะครับครับแสวงหาไปเรื่อยไม้ใบนี่เดี๋ยวพอทำที่บ้านเรียบร้อยผมก็จะเอาไม้ใบลงแล้วก็ให้เขาเลี้ยงให้อยู่ นะครับก็ไม่มี ก็ไปไหนมาไหนคนเดียวเพราะว่าน้องชายก็ต้องมานั่งแพ็คต้นไม้ต้องส่งของน้องชายก็รับผิดชอบในบ้านไปอย่างคุณกบก็จะเดี๋ยวมาดูที่ร้านตอนบ่ายนะครับ ก็ไม่มี buddy ไม่มีอะไรไปก็ใช้สมองคิดคนเดียวว่าจะทำอะไรยังไงก็มีคนก็ แบ่งหน้าที่ให้แต่ละคนน้องบีมก็ดูลูกค้าไป นะครับผมลงคลิปน้องบีมก็ดูลูกค้าไปจะดูนู่นนี่นั่นผมก็ไม่ค่อยเข้าไปก้าวก่ายอะไรก็นอกจากว่าเขาตอบไม่ทันหรือว่าเขาติดงานอย่างเงี้ยเขาก็จะบอก แล้วผมก็จะเข้าไปตอบนะครับน้องบีมก็ดูรับลูกค้าอะไรไปนะครับน้องชายอาลีกับบิ๊กก็แพ็คของส่งต้นไม้ไปนะครับกบก็เดี๋ยวมาดูที่ร้านตอนบ่ายไปแค่นั้นเองผมก็จะใช้สมองคิดหานู่นนี่นั่นไปเรื่อยตามภาษาผมอะผมก็ชอบแสวงไปดูต้นไม้ตรงนู้นมันเป็นอะไรที่ชอบอะมันเป็นอะไรที่ชอบแล้วก็เราซื้อมาแล้วเราสามารถมาขายนำเสนอถ้าลูกค้าผมชอบนำเสนอนู่นนี่นั่นน่ะมันมีความสุขและลูกค้าก็ได้คุยกัน นะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับมาบอกเรื่องขนส่งอย่างเดียวก็ถ้าลูกค้าแบบติดใจหรือคาใจหรืออะไรเงี้ยก็คอมเมนต์มาบอกผมได้ว่าจะให้มาคุยเรื่องอะไรจะให้มาบอกเรื่องอะไรนี่ครับก็บอกได้วิธีทำต้นไม้อะไรเนี่ยผมไม่ได้ลงวิธีทำต้นไม้มาเป็นปี2ปีแล้วเนาะแต่ก่อนจะดูวิธีทำต้นไม้วิธีอะไรวิธีเสียบยอดอะไรเงี้ยอย่าว่างั้นงี้เลยผมเสียบยอดต่อกิ่งผมก็ ว่นเวอร์ผมก็แบบหน้าฝนตอนนั้นก็ลงแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะลงโชว์พาวเลยเนี่ยใช้กาวร้อน ได้เลยไม่มีปัญหาปรากฏว่าฝนตกติดกัน3วัน8กิ่งหรือ10กิ่งอะติดกิ่งเดียวเพราะว่าน้ำฝนมันเข้าแล้วลืมหยอดหัว เนี่ยคือแบบ ไม่มีใครเก่งเกินใครหรอกครับมันจะมีแบบ อะไรอย่างเงี้ยที่แบบ ก็มีความผิดพลาดไปเรื่อยแหละต้องแก้ไขกันไปเรื่อยบางที ปุ๋ยเมื่อไม่นานมานี้เองก็ปุ๋ยผสมเองก็ใส่ยูเรียเยอะไปไม้ ยอดพุ่งปีด <laughs> ของลูกค้าไปถึงบังทำไมไม้มันใบใหญ่ยอดพุ่งจังก็มาคิดเอ๊ะเราใส่อะไรผิดไปวะ นั่งดูอ้าวมาดูที่น้องสะใภ้อ๋อใส่ยูเรียมากไปอีกเท่าหนึ่ง ช่างผิดใส่ไป ลืม คือลืมอ่ะช่างผิดใส่ยูเรียเยอะไป ก็กลายเป็นว่าปุ๋ยที่ไปรอบที่แล้วเมื่อเดือน2 เดือนที่แล้วเนี่ยยูเรียเยอะไปปรากฏว่าไม้ใบใหญ่กิ่งพุ่ง โขดไม่ค่อยมาก็คือได้ใบเพียบเลยอ่ะได้ใบเพียบกิ่งยาวโขดเหมือนเดิม ลูกค้าบอกโอ้บางไม้ใบใหญ่กิ่งยาวมากเลยใส่ปุ๋ยผสมเองบอกเอ๊ะจริงๆมันต้องลงโขดด้วยดิมีดอกดิทำไมรอบนี้มันเป็นอย่างนี้ก็เลยมาดูในแบบใส่อะไรลงไปเยอะก็เลยมาดูที่ถุงคิด อ๋อเพิ่มยูเรียไปตั้งเท่าหนึ่งโดยที่เราแบบลืมนะครับก็ขออภัยถ้าลูกค้าจริงที่ทำให้ไม้ ต้นสูงเร็วเกินไปหน่อย กิ่งยาวเร็วไปหน่อยใบใหญ่เกินไปนะครับก็ ขออภัยจริงๆครับสำหรับวันนี้ก็รถติดแล้ว อยู่ตรงไหนเนี่ยจะถึงวงแหวนพระราม2แล้วนะครับก็เหมือนเดิมครับก็รถติดเหมือนเดิม นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับมาบอกแค่นี้แหละบอกว่าส่งฟรีนี่เฉพาะนี่ไม่เพจนะถ้าใครที่แบบทางใต้อะไรอย่างเงี้ยก็จะขอค่าส่ง EMS ไปรษณีย์เพิ่มหรือใครที่จะแบบผมส่งฟรีแล้วถ้าลูกค้าบอกว่าเฮ้ย ฉันส่ง EMS ให้ฉันเถอะฉันสบายใจกว่าก็เพิ่มตังค์มาให้ผมสัก50 บาท ผมก็จะไปส่ง EMS ให้แค่นั้นเอง นะครับไม่มีปัญหาลูกค้า request มาเลยบอกเฮ้ย J&T ฉันพอใจกับ J&T มากกว่าก็เพิ่มตังค์ให้ผม50 บาทผมก็ส่ง J&T เอาอย่างนี้เลยแต่ถ้าแบบไม่ติดใจไม่อะไรกันก็ส่งนี่เมกเพจแต่ทางใต้นี่ผมส่ง EMS ส่ง EMS ไปรษณีย์ขอค่าส่ง50 บาทแต่ท่านใดที่จะบอกว่าฉันเอาส่งฟรีเพราะว่านี่เมกเพจส่งที่บ้านฉันนะทางใต้ไม่มีปัญหาอะไรเลย ก็ส่งฟรีไม่มีปัญหาเพราะว่าเราตามใจท่านลูกค้าอยู่แล้ว นะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับรักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับซื่อสัตย์และจริงใจต่อกันการค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจ3ประการที่จะทำให้ชีวิตท่านเนี่ย เจริญรุ่งเรืองได้ก็คือ ซื่อสัตย์จริงใจกตัญญูนะครับ3อย่างไม่ใช่เฉพาะกตัญญูต่อบิดามารดานะครับ คนที่ ช่วยเหลือเราคนที่ดูแลเราคนที่ใส่ใจเรานะครับคนที่ประคองเรานะครับพอท่านลืมตาอ้าปากได้แล้วพอท่านมั่งมีขึ้นมาแล้วพอท่านพอจะมีกินมีใช้ก็หันไปตอบแทนบุญคุณเขาหันไปดีต่อเขานะครับเพื่อมันจะทำให้ท่านมีความสุขความเจริญนะครับถ้าคนเราขาดความกตัญญู มันก็จะไม่มีความสุขความเจริญถ้าคนเราขาดความซื่อสัตย์มันก็จะไม่มีความสุขความเจริญถ้าคนเราขาดความจริงใจคบใครแล้วก็มีเล่ห์มีเหลี่ยมไม่จริงใจต่อกันมันก็จะขาดความสุขความเจริญนะครับ3อย่างนี้ขาดไม่ได้สำหรับการดำรงชีวิตบนโลกใบนี้นะครับก็อยากจะย้ำเตือนกันทุกวันเพื่อว่า ชีวิตของท่านจะได้ไม่มีปัญหาครอบครัววงวานของท่านลูกเต้าของท่านจะได้ไม่มีปัญหาตัวของท่านเองก็จะไม่ต้องเจอสภาวะลำบาก นะครับเพราะทุกอย่างมันมีการตอบแทนเสมออันนี้เป็นสัจธรรมนะครับทุกอย่างมีการตอบแทนเสมอไม่มีสิ่งใดสูญเปล่า นะครับทำอะไรก็ได้นั่นทำดีก็ได้ดีทำไม่ดีก็ได้ไม่ดีนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้อ่ะแล้วก่อนอื่นก็ ใครที่จะ อะไรนะเนี่ย สั่งต้นไม้ก็เนี่ยไลน์แอดเลยครับเนี่ยไลน์แอดไลน์แอดไลน์แอด Little Garden นะครับอยู่ข้างล่างนี้ครับไลน์แอดเล็บไม่ได้ตัดนะ <laughs> เนี่ยครับไลน์แอด Little Garden นะครับ เนี่ยครับ Little Garden สั่งได้เลยครับสั่งได้เลย Little Garden นะครับอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ก็สั่งต้นไม้สั่งอะไรได้เลยนะครับแล้วก็มีอยากจะให้ผมนำเสนอเรื่องอะไรก็ คอมเมนต์มาบอกกันเลยผมก็บางทีผมก็ไม่รู้ว่าจะนำเสนออะไรผมก็ขายต้นไม้ไปวันๆ คุยสัพเพเหระผมไม่ค่อยถนัด เพราะนั้นจะให้ผมนำเสนอเรื่องอะไรเรื่องปลูกต้นไม้เรื่องอะไรเรื่องตอกิ่งอะไรอย่างเงี้ยเรื่องปุ๋ยเรื่องยาก็บอกเดี๋ยวผมจะได้เอามานำเสนอในสิ่งที่ผมมีนะผมไม่ได้ไปแอบอิงไปอ้างอิงกับใครคือผมทำอะไรมาผม ใช้ปุ๋ยยังไงผมอะไรผมจะเอาของผมเป็นหลักนะครับผมไม่ได้อ้างอิงกับใครเลยนะก็คือเอาส่วนที่ผมทำเพราะว่าผมจะไม่อ้างอิงกับใครเพราะผมทำมา10 กว่าปีแล้วจะเข้า20 ปีแล้วเพราะฉะนั้นผมก็ ใช้สิ่งที่ผมทำเนี่ยแหละนะมานำเสนอท่านลูกค้าสำหรับวันนี้ก็ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ ทำไงต่อล่ะ โอเค